สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอนุวัฒน์พูดสรุปนะคะในที่สุดอนุวัฒน์ก็ต้องออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาปรามจนได้แต่จะปรามได้จริงไหมลองไปดูกันค่ะว่าอนุวัฒน์ปรามเรื่องอะไร
นะครับ เพียงแต่เน้นแค่นี้ครับไม่เอาลุงไปปั่นให้ กับเป็นความขัดแย้งกับคู่กรณีถ้าเป็นไปได้นะครับนะผมพูดกันตรงๆไม่พูดไม่เป็นประเด็นปัญหากับคู่กรณีเลยลุงอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ YouTube ที่พูดถึงลุงอยู่เนี่ยถ้าคิดว่ารักลุง นะครับสงสารลุงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ไปพูดถึงคู่กรณีไม่ต้องไปกระแนะกระแหนงคู่กรณีได้ไหม นะไม่ไปเกี่ยวข้องทุกกรณีนะครับส่วนบางคนบอกว่าเอาแล้วทำไมพวกอีกพวกนึงด่าแล้วไม่ไปห้ามเขาอันนั้นเขาด่าอยู่แล้วลุงเขาก็บอกอยู่แล้วนะ ครับแต่บางครั้งลุงอาจจะอธิบายไม่ตรง100%มันอยู่ในใจเขานะครับอธิบายไม่ได้ นะครับประเด็นมันอยู่เป้าหมายมันอยู่แค่นี้นะครับที่ลุงให้หยุดไม่ให้ไปยุ่ง กับคู่กรณี แค่นั้นนะครับถ้าจะคุยเรื่องอื่นนะครับไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจนะครับท่านอื่นผมเห็นมีน้อยอกน้อยใจอยู่นะครับเพราะเข้าใจถอยออกมาโน่นนี่บางทีลุงกล่าวถึงนะครับ ถ้าคุณไม่เป็นเขาคุณจะไม่รู้หรอกครับว่าการศาลสั่ง จำคุก20 ปีกำลังสู้ด้วยอุทธรณ์อยู่นะครับแต่ว่าประเด็นปัญหามันมีทุกวันทุกวันเข้ามาที่มันเกี่ยวข้องอยู่กับคู่กรณีนะครับถ้าเขาไปดูแล้วเขาจะมองว่าลุงเป็นยังไงส่งเสริมอยู่หรือเปล่าดันอยู่หรือเปล่าว่าให้มันเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ความหมายของลุงก็คือลุงต้องการสู้แบบ สู้ในทางกฎหมายสู้ในความถูกต้องไม่ต้องเอาคนอื่นมาปั่นนะครับให้มันเกิดความขัดแย้งกับคู่กรณี ครับในเรื่องนี้นะครับถ้าทุกคนทำความเข้าใจได้ถ้าไม่มองเห็นผลประโยชน์ ด้วย ผลประโยชน์เรื่องเงินทองเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะได้ขึ้นมานะครับจะทำได้ง่ายมากทำได้ไม่ยาก นะครับผมไม่เอ่ยชื่อใครนะครับแล้วใครกี่คนอะไรผมไม่ขอเอ่ยนาม นะครับอย่าไปเอ่ยชื่อนะครับไม่อยากให้เอ่ยชื่อเป็นบุคคลที่สามทุกคนต้องรู้ตัวเองก่อนนี่ผมชี้แจงขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนต้องรู้ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะ สายนอกก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย นะไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับมีอะไรนะครับถ้าบอกว่ารักถ้าบอกว่า สงสารถ้ามันจริงผมเชื่อว่าทุกคนหยุดได้ พูดเรื่องอื่นนะครับพูดให้มันสนุกสนานไป คุณจะไป อะไรกับคนอื่นไม่เป็นไรยกเว้นคู่กรณี คู่กรณีไม่ใช่ YouTube สายนอกนั่นนะครับสายฝั่งตรงข้ามที่ขัดแย้งนะครับคู่กรณีคือคู่กรณีจริงๆคงจะเข้าใจนะไม่เอ่ยถึงเขาเลย นะ แค่นั้น นะครับผมจับใจความกับลุงมาคุยกันมา2 วันเต็มๆนะครับเป้าหมายลุงมีอยู่แค่นั้น นะครับถ้าไม่หยุด มันก็จะมีความขัดแย้งอีกลุงอาจจะต้องพูดคำอีกนะครับหลังจากที่ลุงหยุดแล้วนะตอนนี้ลุงหยุดแล้วครับ
ค่ะในวันสองวันที่ผ่านมาอนุวัฒน์กับไอ้พวยเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันตลอดตั้งแต่ไปดูเรื่องการปั้นพญานาคของ ราตรีที่จะไปตั้งไว้ ในใต้ร่มไทรที่วัดบ้านเดือนะคะ ไปเอามูลสารศักดิ์สิทธิ์ไปนั่นไปนี่กันดิฉันถามนิดนึงว่าตอนปั้นจิตหงุดหงูเนี่ยได้มีการเอามูลสารศักดิ์สิทธิ์อะไรมาใส่บ้างไหมคะหรือว่าไม่ได้มีเลยเอาแต่ขี้ใครไอ้พวยใส่ลงไปไอ้จิตหงุดงูมันถึงได้ออกมาพิลึกพิลั่นขนาดนี้ ทีนี้ก็พออีกวันหนึ่งก็เห็นว่ามีการไปส่งแม่ชีด้วยกันเขาก็มีเวลาคุยกันไปตลอดทางเพราะเขาไปดูเหมือนจะไปกันแค่สองคนไม่มีใครก็ได้พูดคุยกันและอนุวัฒน์ก็ต้องมาสรุปเพราะว่าหลังจากที่ไอ้พวยปรี๊ดแตกมา3 วันแล้ววันที่4ก็ออกมาขอโทษสงบลงได้เพราะว่ามีหลายช่องเริ่มบูดเริ่มปล่อยมือคือมีหลายช่องแสดงอาการอารยะขัดขืนโดยเฉพาะช่องไอ้ขาหมู ทนายอุทัยพูดชัดเจนผมเป็นอิสระผมจะพูดเรื่องอะไรก็ได้จะมาห้ามผมไม่ได้หรอก ไอ้ขาหมูก็พูดชัดเจนว่าช่องผมเป็นอิสระผมจะพูด ลุงจะทำไม ลุงไม่มีสิทธิ์จะมาห้ามอะไรใครอะไรทำนองนี้นะครับส่วนของธนันก็จะเบาๆบอบๆสักหน่อยนึงคือไม่กล้ายังไม่กล้าหืออือมากนัก แต่ก็ยังพูดอยู่แล้วก็ยัง พยายามที่จะ คือ ไอ้เตี้ยเนี่ยพูดออกมาชัดเจนว่าไม่ย้ายข้างหรอก ถ้าย้ายข้างก็อดตายสินั่นคือที่อยู่กับไอ้พวยเนี่ยเป็นเพราะว่า ไอ้พวยให้ประโยชน์ ไอ้พวยจะด่าอะไรยังไงก็ไม่โกรธหรอกยังไงก็ไม่ไปไหนเพราะว่าอยู่ตรงนี้รวยกว่าดีกว่ามีเงินมากกว่าที่จะย้ายฝั่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเป็นเด็กวัดต้องไปขอข้าววัดกินอะไรอย่างนี้อย่างมหามุนี ทีนี้อนุวัฒน์เนี่ยออกมาชี้ชัดเจนว่า ประเด็นของเรื่องคือ ไม่อยากให้มีการไปโจมตีคู่กรณี แล้วชัดเจนว่าคู่กรณีนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคู่กรณี พวกเดียวกันในวงแหวนรอบนอกนะไอ้ที่ด่ากันอยู่กับหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวคู่กรณีคนเนี้ยเขาไม่ยอมเอ่ยชื่อออกมาแต่หมายถึงว่าคู่กรณีในคดีหลัก คดีที่ไอ้พวยตกเป็นจำเลยและเป็นโจทก์โดยมีคนแย้งว่าเอาแล้วทำไมฝั่งนู้นก็ยังด่าลุงได้ทำไมไม่ไปห้ามเขาบ้าง อย่าลืมว่า ไอ้พวยเป็นจำเลยถ้าพวยทำอะไรผิดพลาด ไปด่าเขาจะมีปัญหามากแต่ถ้าเขาด่าไอ้พวยไม่มีปัญหาเพราะเขาเป็นโจทก์ เขาไม่ได้โดนคดีอยู่ค่ะ ฝั่งเราไม่ได้มีใครโดนคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ ตามชอบใจอยากจะด่าไอ้พวยยังไงก็ด่าได้และไอ้พวยก็ถ้าเห็นว่าถูกละเมิดก็ไปใช้สิทธิ์เอา โดยอนุวัฒน์ก็ชี้แจงตรงนี้ว่า เราห้ามเขาไม่ได้หรอกแต่พวกเรากันเองถ้าบอกว่ารักจริง ก็ควรจะหยุดควรจะเห็นแก่เขาว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้าง ถ้าหากถูกมองว่า แอบไฟเขียวแอบสนับสนุนเพราะว่าทำก่อนหน้านั้นทำอย่างนี้มาโดยตลอด เดี๋ยวคนเดือดร้อนจะเป็นไอ้พวยเพราะฉะนั้นดังนั้นห้ามพูดถึงคู่กรณีของไอ้พวย ห้ามไปยุ่งเกี่ยวห้ามไปด่าทอ ซึ่งอนุวัฒน์บอกว่าจะไม่เอ่ยชื่อใครนะแต่ ยูทูบเบอร์รอบนอกก็มีไม่กี่ช่องหรอกหมายถึงทำนองว่าพวกคุณน่าจะรู้ว่าหมายถึงใคร แต่เขาไม่ยอมเอ่ยชื่อออกมาตรงๆจริงๆแล้วก็คือหมายถึงไอ้ขาหมูค่ะเพราะไอ้ขาหมูขึ้นไลฟ์ประกาศเมื่อวานว่า เป็นศัตรูส่วนตัวกับดำแจ๊ะจะต้องจัดการดำแจ๊ะจะต้องถล่มแล้วก็ด่าทอหยาบคายอะไรทุกอย่างเช้านี้อนุวัฒน์ถึงต้องพูดเพราะเห็นอยู่แล้วว่า ไอ้ขาหมูไม่หยุดอนุวัฒน์เน้นว่าถ้าไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียว แต่รักลุงจริงๆแล้วก็น่าจะหยุดได้น่าจะสามารถหยุดได้ถ้าไม่หยุดแปลว่าเห็นแก่เงินเห็นแก่ผลประโยชน์ อันนี้เป็นคำไกลๆนะคะ พออนุวัฒน์ขึ้นพูดหลายคนก็เห็นด้วยแล้วมันก็เห็นชัดเจนขึ้น ว่าไอ้พวยเนี่ยมันกลัว20 ปีจริงๆแต่ จะบอกให้นะ มันไม่ได้มีผลอะไรกับการอุทธรณ์นะคะ การที่คนพวกนั้นจะมาด่าสาวิตรีจะมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับสาวิตรีเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่ออุทธรณ์คดีหลัก และถ้าพวย ไม่ได้ให้ไฟเขียวตรงๆมีหลักฐานจับได้ก็ไม่สามารถจะไปถอนประกันอะไรได้แล้วค่ะเพียงแต่คนจะมองว่าไอ้นี่สันดานห่วย ส่งคนไปด่าเขาตัวเองด่าเองไม่ได้ส่งคนไปด่าเขาเพราะว่าพวยเคยทำอย่างนี้มาก่อนเห็นกันชัดๆเราเห็นมาโดยตลอดไม่เคยห้ามไอ้ขาหมูในการด่าตาชาญด่ายายสมควร ด่าดำแจ๊ะเลยตอนที่กกอก ตอนที่คำพิพากษายังไม่ออก ตอนนี้โดนแล้วถึงต้องห้าม ก่อนหน้านั้นไม่เคยห้ามปล่อยให้ขาหมูมันทำมาหากินกับการด่าทุกคน ไอ้หมูมันติดปีกมันเคยชินกับการด่าแล้วได้เงินเยอะมันจะหยุดได้หรอคะ ในเมื่อครอบครัวมัน ขาหมูมันพูดชัดเจนว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัวมัน นี่จะเปิดอีกช่องหนึ่ง จะทำเป็นแบบกินเที่ยวซึ่งจริงๆก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ และเช้านี้ไอ้ขาหมูพออนุวัฒน์ขึ้นอย่างนี้ไอ้ขาหมูก็ออกคลิปนี้ค่ะ เห็นไหมครับเขาออกมาปรามตัวเองไอ้ขาหมูมันก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้อีกคลิปหนึ่งกันได้ผมเข้าใจแล้วครับครับผมจะหยุดครับโอ้โหแล้วทุกคนก็จะชื่นชมนะแต่อย่าลืมนะคะว่าทั้งไอ้พวยและไอ้เถิกพูดถึงไอ้ขาหมูว่าอย่างไร เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแต่ละครั้งก็ครับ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 แล้วก็ไม่ทำอีเถิกพูดเองว่าไอ้นี่เป็นคนเจ้าเล่ห์ กลิ้งกลอก พอถูกเรียกมาติมาติงก็ครับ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  เลิกไปสักวันสองวันแล้วเดี๋ยวก็ทำใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การครับครับครั้งนี้ของมันก็เป็นแค่คอนเทนต์ค่ะ ได้อีกหนึ่งคลิปยอดวิวก็ดีด้วยดีกว่าทำอย่างอื่นๆที่ได้บางทีแค่หลักร้อยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องปั่นต้องปั่นต้องปั่นดูดทุกคลิปดูดทุกคนวันหนึ่ง20คลิปนะคะ เพราะว่ายอดมันตก นี่ออกมาครับครับ หลังจากนั้นมันจะไม่พูดถึงแต่มันจะทำยังไงรู้ไหมคะ จะไปดูดคลิปคนอื่นที่ด่าสาวิตรีมาลงช่องมัน ให้คนอื่นด่าสาวิตรีแล้วตัวมันก็ดูดมาลง ไอ้ไหลด่ามันก็ดูดมาลง ถ้าอีดอกกระทือด่ามันก็ดูดมาลงถ้าบูมด่ามันก็ดูดมาลง มันก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะเพราะฉะนั้นมันครับครับไปอย่างนั้นมันไม่ได้สำนึกผิดอะไรหรอกมันไม่ได้เห็นแก่ไอ้พวยมันเห็นแก่เงิน บางครั้งงวดหน้าอนุวัฒน์อาจจะต้องออกมาออกชื่อจริงๆว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้รักไอ้พวยจริงๆแต่หวังจะหาผลประโยชน์แล้วก็ครับครับเจ้าเล่ห์กลิ้งกรอกไปอย่างนั้นแหละ หยุดได้สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็เอาอีกเดี๋ยวก็ใช้วิธีอื่น ห้ามดูดคลิป ตอนมีปัญหาเรื่องดูดคลิปไอ้ขาหมูทำยังไงใช้โทรศัพท์2เครื่องเปิดอีกอันหนึ่งแล้วตัวเองก็นั่ง นั่งอย่างเงี้ย8 นาทีหน้าด้านหน้าทนหน้าไม่อาย ถ้าว่าเอามาเป็นช่วงๆอย่างเนี้ยนิดเดียวเนี่ยอนุวัฒน์พูดเป็นชั่วโมงดิฉันเอามาแค่กี่นาทีเนี่ย 2-3 นาทีแล้วก็เอามาอธิบายเอามาชี้แจงเขาหมายถึงใครเรื่องนี้ประเด็นมาอะไรยังไง ใครมีปฏิกิริยาอย่างไร อันนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ไอ้ขาหมูเนี่ย ดูดเต็ม8 นาทีดูดเต็ม8 นาที เปิดเสียงคนอื่นแล้วตัวเองก็นั่งกินข้าวไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ตั้งกล้องนั่งกินข้าวแล้วก็เปิดเสียงแล้วก็ น้ำลายก็ฟูมอยู่ข้างปากเนี่ย อาจจะต้องมีสักวันหนึ่งที่หลายคนต้องขึ้นแล้วก็พูดตรงๆว่าไอ้ขาหมูควรจะเปลี่ยนวิธีการทำ YouTube ของตัวเองทำคอนเทนต์ของตัวเองเพราะมันทำให้ วงการ YouTube ฝั่งไอ้พวยทั้งหมดดู เป็นพวกที่ไม่มีค่าไม่มีคุณภาพ